สวัสดีค่ะ คือวันนี้เราจะมาทำ Frühlingsrollen นะคะ อันนี้คือ ปอเปี๊ยะนะคะ แผ่นปอเปี๊ยะ จะห่อปอเปี๊ยะกันวันนี้นะคะ ก็ซื้อมาจากร้านอาเซียมาร์ทเมื่อวัน เมื่อวาน จะทำวันนี้นะคะ เพราะว่า มีวันเกิดเพื่อนนะคะ คือติดหนี้เพื่อนไว้ ติดหนี้งาน ติดหนี้เขาอยากกิน คืองานวันเกิดเขาก็เลยขอให้ทำให้นะคะ ก็จะมี Frühling แผ่น แล้วก็ หมูสามชั้น เอหมู หมูสับนะคะ แล้วก็ วุ้นเส้นค่ะนี่วุ้นเส้นนะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้นะคะ ให้ แช่น้ำให้อ่อนตัวนะคะ แล้วก็ มันฝรั่งนะคะ เราจะมาหั่นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ แครอทนะคะ เราจะมาหั่นเป็นชิ้นชิ้นอย่างนี้นะคะ ชิ้นเล็กๆ แล้วก็ ปาปริก้านะคะ ก็คือพริกหยวกนะคะ สูตรนี้นะคะทำเองกินเองฝรั่งชอบมาก <laughs> แล้วก็อันนี้ค่ะ ก็จะหั่นเล็กๆอย่างนี้นะคะ แล้ว ค่ะ แล้วก็ ยังไงเราก็จะมาดูกันนะคะ มีอะไรมั่งนะคะ ที่เราต้องใช้มั่ง ก็ มันนะคะ <coughs> มันฝรั่งนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ก็ พริกหยวกนะคะ สีสันสวยงามนะคะ แล้วก็แครอทด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ วุ้นเส้นนะคะ ก็จะใส่วุ้นเส้น ก็กะกะเอาก่อนนะคะ ก็ ปริมาณไม่ แน่นอนนะคะ ก็กะเอา นี่ก็ใส่ ไข่นะคะ ใส่ลงไปเลย ประมาณสองฟองก่อนนะคะ แล้วก็ เป็นผงรสดีนะคะ ก็จะใส่ไปนะคะ ก็กะกะเอาก่อนนะคะ แต่อันนี้จะเค็มนะคะ ก็ ชิมทีหลังก็ได้นะคะ ถ้าเกิด ยังไง แล้วก็ ซีอิ๊วขาวค่ะ ก็ ซอสหอยนางรมนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาคนให้เข้ากันนะคะ แต่เราก็จะไม่เอาไปผัดก่อนนะคะ สูตรนี้ ก็คือจะคนให้เข้ากัน ผสมให้เข้ากัน แล้วก็จะ ห่อเลยนะคะ แล้วก็ถึงจะไป ทอดครั้งเดียวเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องอมน้ำมันเยอะนะคะ ถ้าเอาไปทอดแล้วก็ เอาไปผัดแล้วก็มาทอดแล้วก็มันก็มีน้ำมันเยอะนะคะ ก็ผสมให้เข้ากันนะคะ ทำกินเองก็ แล้วแต่นะคะ ไม่ใส่ถุงมือแต่นี่เรา ใส่ถุงมือนะคะ ก็ แต่ก็ล้างมือแล้วนะคะ แต่ก็ยังใส่ถุงมือก็โอเคดีกว่านะคะ ที่ ติดกาวนะคะ บางคนก็ใส่แป้งกับน้ำนะคะ แป้งสาลีธรรมดานะคะ แต่นี่จะใส่ไข่นะคะธรรมดา ที่ติด ติดกับแป้งนะคะ อย่างนี้ก็พอดีเหมือนกัน ทีนี้เราจะมาห่อเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมาจัดแผ่นเรียงนี้ เราจะใส่ กะเอาเลยนะคะ นี่แผ่นใหญ่นะคะ ก็ เราก็ซ้าย ขวานะคะ แล้วก็ห่อ นี่ก็อีกหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆนะคะ ก็จะห่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็นี่เลย แล้วนะคะ นี่อีกตัวหนึ่งก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ก็ติด เข้าไปเลยนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะจะก็ เสร็จพอดีนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทอดนะคะ จะ ตั้งหม้อนะคะแล้วก็ น้ำมันนะคะ เปิดไฟค่ะ ไฟกลางนะคะ เราจะทอดน้ำมันท่วมนะ โซ่เสร็จแล้วนะคะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ จะทานให้ดูนะคะ เป็น กรอบมากค่ะ อืม อร่อยค่ะ แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มนะคะ ก็ยี่ห้อนี้เลย อืม อร่อยมากค่ะ อย่าลืมนะคะทำง่ายๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องลีโอ channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ